สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆเอเจนต์แล้วก็นักเรียนทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับผม วันนี้เราก็กลับมาไลฟ์กันอีกอ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่าเราจะพยายามมาไลฟ์ให้ข้อมูลกันเกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียกับแคนาดากับ ILSC และ Greystone College ของเรากันนะครับ ซึ่งเราจะทำเป็นพยายามจะทำเป็นทุกๆ week นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็น session ที่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการที่จะเรียน ต่อในสายของวิชาชีพหรือว่ามหาวิทยาลัยนะครับ หรือว่าหลักสูตรปริญญานะครับ ก็คือตรงต่อเข้าตัววิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะโฟกัสประเทศสำหรับประเทศออสเตรเลียกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ออสเตรเลียก็ สถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยก็ยังยังยังทรงๆอยู่นะครับ ก็คือยังไม่มียังไม่มีประกาศออกมาว่าจะเปิดประเทศเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่า เราเชื่อว่า น่าจะเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้วัคซีนก็เริ่มฉีดกันแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มฉีดกันทั่วโลกแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นคือเราก็หวังว่าน่าจะเริ่มเดินทางได้ภายในเร็วๆนี้หรือไม่ก็ภายในปีนี้กันนะครับ ทีนี้ณตอนนี้เนี่ยนักเรียนไทยส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าทั้งที่อยู่ในออสเตรเลียแล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ แต่ว่าอยากไปเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ย นักเรียนหลายๆคนอาจจะต้องการเรียนภาษานะครับ แล้วก็หลังจากที่ภาษาแล้วเนี่ยน้องๆบางคนอาจจะสนใจในเรื่องของการที่จะเรียนสายอาชีพ หรือว่าเรียนต่อปริญญาในมหาลัยหรือว่าวิทยาลัยในออสเตรเลียกันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าทาง ILSC เนี่ยเราตอบโจทย์กับน้องๆมากๆเลยนะครับ เพราะว่า น้องๆนักเรียนที่ที่เรียนภาษาที่ ILSC เนี่ย นักเรียนจะสามารถ ตรงต่อเข้าวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียได้เลยทั่วประเทศออสเตรเลียเลยนะครับ เพียงแค่เรียนภาษาอังกฤษกับทาง ILSC ผ่าน โปรแกรมที่ชื่อว่า University Pathway Program นะครับ เมื่อเรียนจบถึงเลเวลประมาณหนึ่งละนะครับ ตามที่กำหนดนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเข้าตรงสู่ตัวหลักสูตรตัวนั้นที่นักเรียนสนใจกับที่วิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยเกี่ยวกับในเรื่องของตัวหัวข้อนี้กันเป็นหลักนะครับ เพื่อจะพี่จะเป็นการที่จะเตรียมตัวให้น้องๆนักเรียนที่สนใจอยากไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย หรือว่าอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่แล้วและอยากต่อคอร์สเรียนสายอาชีพหรือเรียนต่อมหาวิทยาลัย เรียนตัว pathway program กับทาง ILSC คุ้มกว่าตรงไหนแล้วก็ดีกว่าตรงไหนเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเอ็มขออนุญาตแชร์ตัว แชร์ตัวหน้าจอนะครับผมเพื่อที่จะให้ทุกๆท่านได้เห็นข้อมูลกันพร้อมกันนะครับ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาต โอเค ก็ในมุมของตัวหลักสูตรของตัวหลัก อ่า University Pathway Program ของทางออสเตรเลียนะครับ ทาง ILSC เนี่ย อย่างที่เกริ่นไปนะครับ คือนักเรียนของเรานะครับ ที่ต้องการ อ่า ที่เรียนภาษาอังกฤษกับทาง ILSC อยู่นะครับ แล้วมี plan ที่จะเรียนต่อสายอาชีพ หรือว่าสาย อ่า อ่า อาจจะเป็นหลักสูตรปริญญาตรี ปริญญาโทนะครับ กับที่มหาวิทยาลัยในออสเตรเลียเนี่ย สามารถเรียนปรับภาษาอังกฤษกับทาง ILSC ได้นะครับ ซึ่งผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า University Pathway Program ตัวนี้นะครับผม ซึ่ง อ่า ตัวหลักสูตร University Pathway Program คือหลักสูตรอะไรนะครับ จะเป็นหลักสูตรที่นักเรียนเนี่ยจะได้ อ่า จะเรียน จะสามารถเรียนตัว อ่า เขาเรียกว่าเอ่ย เป็นหลักสูตรที่ชื่อว่า อ่า Academic English หรือว่า ไอ เอล ที เอส Preparation นะครับ ซึ่งตัวหลักสูตรภาษาอังกฤษเนี่ย นักเรียนจะต้องเรียนถึงได้เลเวลระดับ อ่า Intermediate หนึ่ง ขึ้นไปนะครับผม อ่า ทาง ILSC ของเราจะมีทั้งหมด สิบ เลเวลนะครับ มีตั้งแต่ เลเวล Beginner หนึ่ง Beginner สอง Beginner สาม Beginner สี่ แล้วก็ Intermediate หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อ่า ตัวหลักสูตรตัวนี้เนี่ย หรือว่า อ่า Academic English เนี่ย นักเรียนจะต้องเริ่มเรียนจากตัว เอ่อ เริ่มเรียนจาก เลเวล ของ Intermediate หนึ่ง นะครับ ดังนั้น นั้นหมายความว่าน้องๆนักเรียนที่ อ่า มีแพลนที่จะเรียนต่อในอนาคตนะครับ อาจจะเป็นเรียนสายอาชีพ หรือว่าเรียนปริญญาในออสเตรเลีย สามารถสอบวัดระดับภาษาอังกฤษกับทาง ILSC ได้นะครับ ถ้าน้องๆเลเวลภาษาอังกฤษเกิน หรือว่าขั้นต่ำก็คือ เอ่อ Intermediate หนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถเลือกเรียนเป็นตัว อ่า เป็นตัว อ่า Academic English หรือว่าเป็น อ่า University Pathway Program ได้นะครับผม เมื่อเรียน อ่า ถึงเลเวลที่กำหนดแล้วนะครับ สมมติว่ามีนักเรียนน้องกอไก่นะครับ ขออนุญาตยกเป็น case scenario ขึ้นมา น้องกอไก่นะครับ น้องกอไก่สนใจเรียนทำอาหารนะครับ ที่วิทยาลัยรัฐบาลที่ออสเตรเลียอาจจะเป็นที่ อ่า ที่ควีนสแลนด์นะครับ ที่ก็คือ TAFE ควีนสแลนด์นะครับ อ่า นักเรียนเนี่ยก็สามารถแจ้งกับทางโรงเรียนได้นะครับผมก็คือ อ่า ว่านัก อ่า หนูสนใจเรียนต่อ อ่า Diploma in Cookery ที่ TAFE Queensland นะครับ อ่า อ่า ทางโรงเรียนก็ทางทีม Pathway ของเราเราก็จะแนะนำนะครับ ว่านักเรียนเนี่ยจะต้องเรียน เรียนภาษาอังกฤษให้ถึงเลเวล ไอ สาม นะครับ ซึ่ง อ่า เมื่อน้องเรียนถึงเลเวล ไอ สาม แล้วเนี่ย น้องๆก็จะสามารถตรงต่อเข้าตัวหลักสูตร Diploma Cookery ที่วิทยาลัยรัฐบาลที่ Queensland ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีผล ไอ เอล ที เอส หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อจบเลเวลตามที่กำหนดแล้ว น้องๆก็สามารถตรงต่อเข้าหลักสูตร อ่า ตัว Diploma หรือว่าตัวสายอาชีพที่น้องๆสนใจได้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าน้องๆบางคนนะครับอาจจะเป็นน้องขอไข่นะครับน้องขอไข่อาจจะสนใจเรียนต่อเป็นปริญญาโทนะครับที่มหาวิทยาลัยในออสเตรเลียที่ซิดนีย์อาจจะเป็นที่ University of Wollongong นะครับตอนนี้เนี่ยน้องๆก็สามารถเอ่อเรียนภาษาอังกฤษ กับทาง ILSC นะครับเป็นตัว Pathway Program ตัวนี้เนี่ยแล้วก็เข้าตรงสู่ปริญญาตรีหรือปริญญาโทที่ University of Wollongong ได้เช่นกัน นะครับดังนั้นคือ เอ่อตรงนี้ทางทางเอ่อ ILSC เนี่ยเราก็จะมีการให้คำแนะนำน้องๆนะครับว่าเอ่อน้องๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจากเลเวลภาษาอังกฤษของน้องๆที่ได้อยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยจะต้องเรียนอีกกี่สัปดาห์หรือว่าอีกกี่เดือนนะครับเพื่อที่จะถึงเลเวลตามที่กำหนดนะครับแล้วก็เมื่อถึงเลเวลที่กำหนดแล้วน้องๆก็สามารถตรงต่อเข้าตัวหลักสูตรวิชาชีพหรือว่าตัวปริญญาตรีหรือว่าปริญญาโทตามที่น้องๆสนใจอยากที่จะเรียนได้เลยนะครับซึ่งในเรื่องของตัวสถาบันที่น้องๆจะสามารถตรงต่อเข้าในมหาวิทยาลัยในหรือว่าเป็นสถาบันในออสเตรเลียได้เนี่ยมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราจะมี list เยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้น้องๆสามารถ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ ไอ แอล เอส ซี ดอท คอม แล้วก็ เลือกมาเป็นตัว University Pathway Program ได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัว partner ของทาง ILSC นี้เนี่ยเรามีที่ไหนบ้างนะครับผม โอเค อ่ะ อันนี้บนเว็บไซต์ของเราเราจะอัปเดตตัวสถาบันที่เราเป็น partner กันกับทาง I L อ่าที่เป็น partner กับทาง ILSC นะครับที่น้องๆเนี่ยสามารถตรงต่อเข้าได้ในในในออสเตรเลียได้เลยนะครับผมซึ่งบนเว็บไซต์เนี่ยจะมีการแบ่งเป็นรัฐเลยนะครับน้องๆสามารถดูเป็นเลือกเป็นรัฐได้ได้เลยนะครับสมมติว่าน้องๆอยากจะไปเรียนที่ซิดนีย์นะครับเราก็เลือกเป็นที่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับซึ่งรัฐนิวเซาท์เวลส์ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีสถาบันในรัฐเอ่อนิวเซาท์เวลส์ก็คือที่ซิดนีย์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งสถาบันเอกชนแล้วก็รัฐบาลนะครับอย่างของเอกชนก็จะมีทั้งหลายๆสายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเรียนต่อด้านฟิตเนสนะครับด้านสปอร์ตนะครับด้านกีฬานะครับหรือว่าด้านดีไซน์ด้าน graphic design นะครับหรือว่า interior design ก็สามารถเรียนได้เช่นกันหรือว่า Blue Mountain ด้านของงานบริการนะครับก็สามารถเรียนได้นะครับทำอาหารนะครับก็คือจะมี Evolution นะครับแล้วก็อ่า Quality นะครับผมแล้วก็จะมีมหาวิทยาลัยก็คือ เอ่อ ซี คิว ยู นะครับแล้วก็ University of Wollongong นะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมถึงเรื่องของตัว Le Cordon Bleu ด้วยนะครับแล้วก็ Quality Training and Hospitality College นะครับแล้วก็มี Southern Cross University นะครับ วิทยาลัยรัฐบาลของที่ New South Wales ของที่ซิดนีย์ก็คือ TAFE New South Wales นะครับก็นักเรียนก็สามารถตรงต่อเข้าที่ TAFE ได้เช่นกันนะครับ Torrens University University of New New England University of Wollongong นะครับ William Angliss นะครับที่ซิดนีย์หรือว่า Hotel School ที่ซิดนีย์ก็สามารถเข้าตรงได้เช่นกันนะครับผมส่วนน้องๆที่สนใจเป็นที่เมลเบิร์นนะครับน้องๆก็เลือกดูได้เลยนะครับว่าเป็นที่รัฐวิกตอเรียนะครับก็คือเมืองเมลเบิร์นนั่นเองนะครับที่เมลเบิร์นมีสถาบันอะไรบ้างนะครับเยอะมากๆเลยนะครับตั้งแต่ อาจจะเข้า Greystone College ของเราก็ได้ก็คือเรียนต่อ Cert หรือ Dip ด้าน Business กับ Greystone ของเราต่อได้เลยก็คือ seamless เลยไม่มีไม่มีเอ่อ condition อะไรเลยแค่เรียนถึงภาษาตามที่กำหนดนะครับก็สามารถเข้า Greystone ได้เช่นกันทุกๆเมืองเลยนะครับแล้วก็หรือว่าถ้าเป็นที่เมลเบิร์นสถาบันอื่นนะครับก็จะมีอย่างเช่น William Angliss นะครับเอ่อ Le Cordon Bleu ก็มีนะครับ Hotel School นะครับหรือว่าเอ่อ มีที่ไหนอีกเอ่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นอ่า Southern Cross University ก็ได้นะครับ Torrens University ก็มีเหมือนกันนะครับผมส่วนของที่ Brisbane นะครับน้องๆที่จะสนใจไป Brisbane นะครับก็เลือกที่รัฐ Queensland นะครับแล้วก็จะมีเป็นวิทยาลัยรัฐบาลของ Queensland ก็คือ TAFE Queensland นะครับแล้วก็มี Greystone อ่าขอโทษทีครับมี Griffith College นะครับก็คือเป็น College ของมหาวิทยาลัย Griffith นะครับแล้วก็มีเป็นเอ่อเอ่อมหาวิทยาลัย Torrens University นะครับ Southern Cross University นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้น้องๆก็สามารถตรงต่อเข้าที่สถาบันก็คือวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียได้เลยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สามเมืองนี้ไม่ใช่แค่ซิดนีย์เมลเบิร์นบริสเบนนะครับเราจะมีทั่วทั้งประเทศออสเตรเลียเลยทั้งที่เอ่อ นิวเซาท์เวลส์ก็คือซิดนีย์นะครับควีนส์แลนด์ก็คือบริสเบนนะครับหรือว่าจะเป็นโกลด์โคสต์ก็ตามนะครับอ่าเซาท์ออสเตรเลียก็คือแอดเลดนะครับแล้วก็ทัสมาเนียก็ได้วิกตอเรียก็คือเมลเบิร์นนะครับแล้วก็เวสเทิร์นออสเตรเลียก็คืออ่าเพิร์ธนะครับผมซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถเรียนภาษาอังกฤษกับทาง ILSC นะครับ ซึ่ง ILSC เนี่ยเรามีทั้งหมดสี่ campus นะครับสี่เมืองที่น้องๆสามารถเลือกเรียนได้นะครับก็คือ จะมีที่ ซิดนีย์เมลเบิร์นบริสเบนแล้วก็แอดเลดนะครับผมน้องๆสามารถเรียนตัว University Pathway Program จากเมืองไหนก็ได้ของ ILSC นะครับแล้วก็เมื่อถึงเลเวลที่กำหนดแล้วก็ตรงต่อเข้าวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียได้เลยนะครับผมน้องๆอาจจะย้ายเมืองก็ได้นะครับสมมุติว่าน้องๆเรียนภาษาตัว Pathway Program กับทาง ILSC ที่เมืองเมลเบิร์นแต่ว่าน้องอยากย้ายไปเรียนสายวิชาชีพที่แอดเลดก็สามารถย้ายได้นะครับไม่มีปัญหานะครับผมทีนี้ เรามาดูตัววิดีโอกันครับว่าทำไมน้องๆเนี่ยถึงจะต้องเลือกเรียนตัว University Pathway ตัว Pathway Program กับทาง ILSC นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันนะครับ โอเค โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมานะครับผมในเรื่องของตัว อ่า เมื่อกี้เราดูวิดีโอกันไปแล้วนะครับ ซึ่งตัววิดีโอของเราเนี่ย อ่า ตัว อ่า ตัว อ่า เขาเรียกตัวหลักสูตรตัว University Pathway Program ของเรานะครับ ซึ่ง อ่า ทาง ILSC เนี่ยเราเป็น เราเป็นสถาบันสอนภาษาที่นักเรียนสามารถเข้าตรงตัววิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยได้ทั้งประเทศออสเตรเลีย แคนาดา แล้วก็อเมริกานะครับ ดังนั้นคือ เอ่อ ณ ตอนนี้เนี่ยทาง ILSC อาจจะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรเอ่ย เป็นสถาบัน Pathway ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม ซึ่งน้องๆเนี่ยนักเรียนของเรามี option ที่จะสามารถตรงต่อเข้า อ่า สถาบันได้หลายๆประเทศเลยนะครับ ทั้งออสเตรเลีย แคนาดา แล้วก็อเมริกานะครับ เมื่อจบจาก เมื่อจบภาษาอังกฤษจาก ILSC นะครับ ทีนี้ เอ่อ อันดับแรก ถ้าสมมุติว่าน้องๆเกิดนักเรียนสนใจจากที่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ เป็นการเตรียมตัวอยู่น้องๆอยากที่จะเตรียมตัวเพื่อไปเรียน เอ่อ กันที่ออสเตรเลียกันนะครับ อ่า ถ้าน้องๆไม่อยากทำเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว น้องๆมีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยว่าหนูอยากไปเรียนทำอาหาร หนูอยากไปเรียนด้านงานบริการ หรือว่าอยาก หนูอยากไปเรียนเป็นสาย business program นะครับ อ่า น้องๆเนี่ยสามารถสอบ placement test ของทาง ILSC ตรงได้เลยนะครับผม ซึ่งตัว placement test ของทาง ILSC ของเราเนี่ย เป็นการสอบออนไลน์นะครับ น้องๆนักเรียนสามารถติดต่อผ่านทางเอเจนต์ของทาง ILSC ได้เลยนะครับ ซึ่งทางเอเจนต์จะจะส่งลิงก์ให้กับทางนักเรียนลิงก์ลิงก์ลิงก์ตัวสอบวัดระดับภาษาอังกฤษนะครับ ให้ทางนักเรียนทางอีเมลนะครับ แล้วก็เมื่อน้องๆได้รับอีเมลลิงก์สอบแล้วเนี่ยน้องๆสามารถสอบได้เลยนะครับผม การสอบ placement test ตัวนี้เนี่ยจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบห้า นาทีนะครับ จะวัดทั้ง สี่ ทักษะนะครับ ทั้งฟังพูดอ่านแล้วก็ grammar นะครับ ดังนั้นคือเมื่อน้องๆสอบเสร็จแล้วนะครับผมแล้วน้องๆก็จะทราบผลเลเวลของน้องๆที่ของ ILSC เนี่ยภายใน หนึ่ง วันเลยนะครับ เมื่อน้องๆทราบทราบผลเลเวลของน้องๆกันแล้วนะครับ น้องๆก็ถึงจะสามารถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางโรงเรียนก็จะแนะนำได้นะครับน้องๆก็คือสามารถแจ้งได้ว่าเออหนูสนใจเรียนต่อด้าน เป็นด้าน hospitality ด้านงานบริการ diploma ที่สถาบัน จุดๆๆนะครับ น้องๆก็ สามารถแจ้งได้แล้วเดี๋ยวทางทางเจ้าหน้าที่โรงเรียนเนี่ยก็จะแจ้งอ่าก็จะแนะนำให้กลับนะครับผมว่าน้องๆเนี่ยควรที่จะต้องเรียนภาษาอังกฤษอย่างน้อยเนี่ยกี่สัปดาห์นะครับ เพื่อที่จะถึงเลเวลนะครับผมนะฮะทีนี้ในเรื่องของการเรียนตัวภาษาอังกฤษของตัว Pathway Program ของทางของทาง ILSC เนี่ยง่ายๆเลยครับก็คือเราจะมีการแบ่งเป็นเป็น session นะครับหนึ่ง session เท่ากับ สี่ สัปดาห์นะครับ ซึ่งหนึ่ง session ตรงนี้เนี่ย น้องๆสามารถเริ่มเรียนวันจันทร์ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะแนะเราอาจจะมี start date ที่แนะนำให้น้องๆได้เริ่มเรียนนะครับ ก็น้องๆอาจจะเริ่มเรียนตาม start date ที่โรงเรียนแนะนำจะดีกว่านะครับ เมื่อน้องๆเริ่มเรียนไปแล้วนะครับผมก็เรียน สี่ สัปดาห์ทุกๆ สี่ สัปดาห์จะมีการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษนะครับ ว่าน้องๆเนี่ยถึงเลเวลตามที่ สามารถขึ้นเลเวลได้หรือยัง นะครับ เมื่อถ้าน้องๆสามารถขึ้นเลเวลได้แล้ว แล้วก็เรียนไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลที่กำหนดนะครับ น้องๆก็สามารถตรงต่อเข้าตัวตัวหลักสูตรที่น้องๆสนใจกันได้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้อย่างที่เมื่อกี้นี้ได้เกริ่นแจ้งไปตอนแรกนะครับว่าตัวหลักสูตร Pathway Program คือเราไม่ใช่เป็นการเรียน General English ทั่วไปนะครับ น้องๆจะต้องเรียนเป็นเป็นตัว Academic English หรือว่าเป็น ไอ เอล ที เอส Preparation นะครับ ถึงจะสามารถ เรียนเป็นโปรแกรมเป็น Pathway Program ได้นะครับ ซึ่ง minimum เนี่ยอย่างน้อยก็คืออาจจะต้องอันนี้ขึ้นอยู่กับหลักสูตรที่น้องๆไปเรียนด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทางโรงเรียนก็จะแนะนำว่าหลักสูตรที่น้องๆจะไปเรียนควรต้องเรียนอย่างน้อยคือ แปด week หรือว่า สิบสอง week นะครับ ที่เป็นตัวหลักสูตร Academic English นะครับ ถึงจะถึงจะ recognize ว่าเป็นตัว Pathway Program นะครับผม โอเค ส่วนน้องๆ คนไหนที่เกิดสอบออกมาแล้วเลเวลยังไม่ถึงที่จะเข้ายังไม่ถึงที่จะเข้าตัว Academic English ได้นะครับ แล้วก็เรียนเป็นตัว General English ไปก่อนนะครับผมเมื่อเรียนไปถึงเรื่อยๆแล้วนะครับถึงเมื่อเมื่อถึง level Intermediate หนึ่งนะครับน้องๆก็สามารถเปลี่ยนโปรแกรมเป็นเรียนเป็นตัว Academic English เพื่อเป็น Pathway Program ได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยก็คือน้องๆที่เรียนตัว Pathway Program กับทาง ILSC นะครับ โปรโมชั่นภาษาอังกฤษของเราเนี่ยก็คือเท่ากันกับตัวโปรของนักเรียนภาษาอังกฤษ General English เลยนะครับ เพราะว่า หลักสูตรของเราเนี่ยทุกๆหลักสูตรก็คือราคาเท่ากันนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตแชร์โปรโมชั่นให้ดูกันนะครับ ว่าตอนนี้โปรของเราเป็นยังไงนะครับ โอเค นะครับ อันนี้จะเป็นโปรปัจจุบันของเรานะครับผมก็สำหรับนักเรียนจากประเทศไทยนะครับ เราจะมีเป็นราคา onshore กับราคา offshore onshore ก็คือราคาสำหรับนักเรียนที่อยู่ในออสเตรเลียแล้วต่อคอร์สเรียนในออสเตรเลียณตอนนี้นะครับ แล้วก็ offshore ก็คือราคาสำหรับนักเรียนไทยที่อยู่ที่ประเทศไทยณตอนนี้นะครับ ยังยังไม่ได้ไปเริ่มเรียนณตอนนี้นะครับผม ดังนั้นคือเราจะมีการแบ่งนักเรียนไทยในออสเตรเลียกับนักเรียนไทยที่อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ดังนั้นคือโปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยก็คืออ่า สำหรับใบสมัครที่สมัครเรียนภายในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับ น้องๆสามารถเริ่มเรียนภายในปีนี้ได้นะครับสำหรับนักเรียน onshore ก็คือเริ่มเรียนภายใน ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ แต่ว่าต้องสมัครเรียนภายในสิ้นเดือนนี้นะครับผม ส่วนนักเรียนจาก offshore เนี่ยเริ่มเรียนภายในปีนี้หรือปีหน้าได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวราคากันนะครับ ตัวราคาของเราก็ถ้าเป็นที่ซิดนีย์นะครับ ด้านขวามือสุดเลยนะครับ ที่ซิดนีย์ น้องๆจากที่ประเทศไทยก็คือ offshore เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญต่อสัปดาห์ แต่พิเศษก็คือทุกๆ สิบ สัปดาห์ฟรี หนึ่ง สัปดาห์ เฉลี่ยแล้วเนี่ยน้องๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ เหรียญต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับบริสเบนราคาก็เท่ากันกับที่ซิดนีย์นะครับ ส่วนของที่เมลเบิร์นราคาจะพิเศษจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง เหรียญต่อสัปดาห์นะครับ ส่วนแอดเลดนะครับแอดเลดจะอยู่ที่ สองร้อยสิบหก เหรียญต่อสัปดาห์นะครับผมส่วนส่วนสำหรับนักเรียนที่ onshore นะครับนักเรียนที่อยู่ในออสเตรเลียอยู่แล้ว เราก็จะสนใจมาต่อคอร์สตัวภาษาอังกฤษกับทาง ILSC ตอนนี้นะครับเราก็มีราคาพิเศษให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับพิเศษมากๆเลยนะครับแล้วก็ทุกๆเมืองทุกๆ campus เลยนะครับไม่ว่าน้องๆจะเรียนภาษาอังกฤษเป็น General English หรือว่าเป็น ไอ เอล Preparation หรือว่าจะเป็น Academic English เพื่อเป็น Pathway Program ราคาก็คือตามนี้เลยนะครับทุกๆหลักสูตรราคาเท่ากันหมดนะครับผม โอเค แค่สมัครเรียนภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เริ่มเรียนภายในปีนี้หรือปีหน้าได้สำหรับนักเรียนที่อยู่ที่ประเทศไทยตอนนี้นะครับ แต่ว่าถ้านักเรียนที่อยู่ในออสเตรเลียตอนนี้ก็คืออาจจะต้องเริ่มเรียนภายในมิถุนายนนะครับผม โอเค ทีนี้ ถ้าใครมีคำถามอะไรยังไงเกี่ยวกับตัว Pathway Program นะครับ ก็สามารถติดต่อกับทาง M หรือว่าติดต่อกับทางโรงเรียนได้เลยนะครับผม ก็ทางโรงเรียน ILSC ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะให้คำแนะนำในเรื่องของการ เรียนต่อนะครับ ไม่ว่าจะเรียนต่อกับ Greystone College เองก็ตาม หรือว่าจะเรียนต่อกับตัว Pathway Partner ของเราก็ตามนะครับ ถ้าพี่ๆเอเจนต์ท่านไหนกำลังชมไลฟ์อยู่นะครับ แล้วเกิดมี เกิดมีนักเรียนที่สนใจเรียนหลักสูตรไหน ไม่ว่าจะเป็นสายวิชาชีพหรือว่าปริญญาที่ออสเตรเลียนะครับสามารถสอบถามกับทาง เอ็ม ได้นะครับ เอ็ม สามารถ เช็คกับทาง Pathway Team ของที่ออสเตรเลียให้ได้นะครับผมแล้วพร้อมพร้อมกับคำแนะนำได้นะครับว่านักเรียนควรเรียนอย่างน้อยกี่ week นะครับแล้วก็มีสถาบันไหนบ้างที่เปิดสอนในตัวหลักสูตรที่น้องๆสนใจนะครับโอเคดังนั้นคือก็ถ้านึกถึง Pathway Program ไม่ว่าจะเป็นแคนาดาหรือออสเตรเลียนึกถึง ILSC ได้เลยนะครับเราเป็น global largest um, pathway partner นะครับผมดังนั้นคือก็ฝาก ILSC ที่ออสเตรเลียกับ University Pathway Program กับ session วันนี้ด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากๆครับวันนี้ไลฟ์วันนี้จบแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ